ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องด้วยนะครับที่ให้โอกาสโบได้มาลองรับบทอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองมากๆที่ไม่เคยเล่นเลยอะไรเงี้ยครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
เห็นว่าเรื่องนี้คือซีรีส์วายเรื่องแรกของเราใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกนะครับผมที่ได้รับเล่นเลยครับผม
จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยได้ดูมาบ้างแบบโก้
จริงๆก็เคยมีเอ่อดูผ่านๆบ้างครับแต่แบบไม่ได้เข้าไปดูแบบเจาะลึกอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็จะเห็นแบบเพื่อนๆในวงการนี่แหละครับแสดงกัน
แสดงว่าเราก็ไม่ติดใช่ไหมฉาก เอ็น ซี ฉาก love scene อย่างเงี้ย
ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติดลองดูลองดูเพราะว่าเรามีอาชีพเป็นนักแสดงนะครับเราก็อยากลองแบบเรียนรู้บทใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมทุกอย่างมันคือการท้าทายของอาชีพเรา
มันจะ มันจะแตกต่างจากที่เราเคยเล่นมามะ เอ็น ซี ระหว่างซีรีส์วายกับ เอ็น ซี ละครปกติ
อืมไม่แน่ใจครับด้วยความที่ว่ายังไม่ได้ทดลองลงไปเจออะไรอย่างงี้ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าแตกต่างนะเพราะว่าสุดท้ายเราทุกคนก็คือคนอะไรอย่างเงี้ยครับมีความรู้สึกเหมือนกัน
จริงๆมีความกังวลไหมกับการที่แบบว่าเออพอเล่นซีรีส์วายมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนู่นนี่นั่น
จริงๆ แอบกังวลนิดหน่อยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นบทที่แปลกใหม่กับเรามากเราไม่เคยเจอเจอบทแบบนี้เลยแต่พอได้รับเลือกแล้วเนี่ยครับก็รู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ครับผมไม่กังวลเลยครับ
แต่สิ่งที่ไม่ต้องกังวลก็คือถ้ามีฉากที่แบบว่าจะต้องแบบว่า เออถอดเสื้อ เพราะว่าเรารูปล่ารูปก่อนล่าสุดเราก็เออทำไว้ดี
ครับดริปกาแฟครับบนเรือ
ไม่ก็แพ้
เออเออหลายคนเข้าไปแซวนะ
เออเออ
เยอะเยอะมากครับ
เออ
แล้วก็มีคนทักมาหาเหมือนกันครับว่าโอ้โหดริปกาแฟนี่ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ทักมานี่คือเหมือนว่าไดเรกมาเลยเหรอหรือว่า
ไดเรกมาครับแบบมีพี่ๆในช่องก็ทักมาเหมือนกันนะครับผม
ระบุได้ไหมพี่คนไหนที่รู้สึกแบบว่าเขาเป็นห่วงการดริปกาแฟของเราสุด
มีมีแม่อ้อยครับแม่อ้อยทักมา <laughs> บอกว่าโอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเราก็บอกเอ้ยเราไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้เราอยู่บนเรือครับผม
จริงๆพอดริปแล้วกาแฟมันขมหรือกาแฟมันหวานหรือกาแฟมันยังไง
กาแฟมันละมุนครับมันนวลครับ
รสชาติขนาดนั้นเลยเหรอ
พอคนพอคนแซวมากๆมันเขินไหม
นิดนึงครับ
เออเออปกติเราไม่ได้ถอดบ่อยไงใช่ไหม
ก็นานๆทีครับจริงๆไม่ค่อยอยากถอดบ่อยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ
ขนาดไม่ได้ออกกันเนี่ย
เออ อันนี้คือเตรียมยังไงเตรียมจะฟิตหุ่นหรือยังไง
อันนี้คือต้องเปิดรูปให้ดูการการถ่าย
เอาเออไม่ได้หรอก
เปล่าก็ ปกติแล้วออกกำลังกายแบบปีนผาอะไรครับก็เลยมีหุ่นที่ดูโอเคครับ
จริงๆเราเป็นคนออกกำลังกายบ่อยไหมอะ
เอ่อก็ถ้าว่างก็ออกตลอดครับผมก็จะมีแบบเข้าร้านทำกาแฟแล้วก็ไปปีนผาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอมัน feedback ดีอย่างเงี้ยเราจะแบบว่ามุ่งมั่นที่แบบว่าเออตั้งใจในการที่ออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบว่า ตอบแทนแฟนคลับ
อืม เอาเป็นว่าถ้าว่างก็จะออกแล้วกันครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานเยอะมากๆครับผม
อ๋อเออ
จริงๆมัน ยากมาสำหรับเราเพราะเราคนร่างเล็กแล้วมันต้องกินให้มันแบบว่า บิวขึ้นมา
โอ้ ยากมากเพราะว่าอย่างโป้นะครับถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยหุ่นก็จะฟีบทันทีเลยครับแบบเห็นได้ชัดว่าในสองวันเลยคือถ้าสมมติว่าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยกินเท่าไหร่ก็จะไม่ขึ้นครับยิ่งตัวเล็กลงเรื่อย
อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนที่แบบเผาผลาญเร็วอ่ะ
ๆเขาผ่านเร็วครับ
เออ
เหมือนเมตาบอลิซึมมันพังแล้วครับมัน overload ไปแล้ว <laughs> ครับ
เราเพิ่งอายุไม่เท่าไหร่ครับมันพังไปขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ครับเพราะด้วยความที่เมื่อก่อนเป็นนักแบดนะครับก็ตีแบดวันละสิบชั่วโมงเลยครับเมตาบอลิซึมเลยพัง
อะไรอย่างงี้มันต้องมีวิธีเทคนิคไงเพิ่มให้มันดูแบบว่าใหญ่ขึ้น
เอ่อเล่นกีฬาอย่างเดียวเลยครับแล้วก็กินเยอะๆครับ <laughs> ทำได้แค่นี้เลย
ทำไมการดริปกาแฟแต่ว่าหลายคนเขาเรียกว่าโฟกัสผิดจุด
เอ่อ
ทะเล
โบไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนอื่นโฟกัสตรงไหนครับ <laughs> แต่โบตั้งใจ drip กาแฟมากๆครับตอนนั้น
จริงๆเราอยากเขาโฟกัสตรงไหนโฟกัสการ drip กาแฟโฟกัสที่ทะเลหรือว่าขอบเรือ
คือ ตอนนั้นเนี่ยโบแบบตั้งใจ drip มากๆเลยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
หรอ การ drip กาแฟเหรอเอ๊ะไม่เห็นกาแฟเลย
หลายคนบอก คอมเมนต์แต่ว่าจองบาริสต้า
ยองริสตา
ไหนวะไอ้จองกองอ๋อนี่มีอ๋อมีมี
ฉัน
มีหลักฐาน
ฉันมีมูล
เออ ยังไงคะยังไงเขาแบบเออโฟกัสเราอะไรหนักขนาดนี้ก็
ครับ อะไรนะครับ
เขาโฟกัสเออมาที่เราหนัก
อ๋อ ก็ตกใจเหมือนกันครับไม่คิดว่าคนจะโฟกัสที่เราขนาดนั้นคือจริงๆเราตั้งใจ drip กาแฟมากๆเลยเพราะว่าเราอยากให้คนได้กินแบบอะไรที่มันอร่อยครับผมอืม
ที่แปลกๆมีไหมอะไรแปลกๆอะไร
แล้ว คอมเมนต์แปลกๆไม่มีนะครับไม่ว่ามีคนแค่แบบเอ้ยกาแฟ
เออแปลกๆอย่างเงี้ย
อร่อยดูน่าอร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วถ้าจะไปชิมกาแฟนี่ต้องไปชิมที่ไหน
ก็
ไม่ถึงกาแฟ
ไป ไปชิมที่ร้านได้ครับผมอาโดนคาเฟ่ครับผมอยู่สุขุมวิทครับ
ไปเลยนะไปเลยนะ
หรือยังเดียวส่ง Google Map
ไปเลยนะ
ครับ
โอเค
แบบมา
ไอ้เรื่อง
อ่ะมันเป็นแบบ
ตอนนี้ละครถ่ายไปไหนแล้วครับ
เสร็จยังไลลา
อ๋อไลลาภาคสองนะครับผมก็ ยังประมาณอยู่กลางเรื่องได้ครับผมก็ใกล้ on air แล้วเหมือนกันครับผม
จริงๆเราตัวเรากดดันไหมด้วยภาคหนึ่งที่มันแบบประสบความสำเร็จที่แบบว่าเกินคาด แบบคาดไม่ถึง
กดดันมากแต่ก็รู้ว่าพอบทภาคสองมาเนี่ยแล้วก็เราแบบเวิร์กช็อปกันมาเยอะมากเราตั้งใจทำงานมากๆเลยรู้สึกว่าไม่กลัวไม่กังวลเลยครับเชื่อว่าดีกว่าภาคหนึ่งแน่นอน
หลายคนบอกเตรียมกลับมาทวงบัลลังก์พระเอก เออ
เขาบอกว่าเตรียมมาแย่งพี่พี่ตรงๆก่อน
โอ้ ไม่แย่งเราก็เป็นเพื่อนกันเราทำงานร่วมกันอืม
จริงๆมันกดดันนะเพราะเรตติ้งภาคแรกมันค่อนข้างที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากแล้วพอภาคสองมันเป็นเขาไว้ใจเราอีกแล้ว
จริงๆก็กดดันนะครับพอภาคแรกทำมาได้สูงขนาดแล้วพอเกิดภาคสองเกิดขึ้นเนี่ยครับเราก็แอบหวั่นใจเหมือนกันแล้วกันที่แบบถ้าไม่ดีเท่าภาคแรกเนี่ยเราก็จะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจากที่เราทำงานมาทั้งหมดเราเชื่อว่าดีกว่าแน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่าดูมวลรวมแล้วมันโอเคมันดูแบบว่า
มันมันสนุกมากมันมันดีมากๆครับ
มี spoil มาว่ามันจะแบบว่าว้าวอ่ะภาคแรกยังไง
เอ่อ นิดนึงแล้วกันครับมี ซี จี เยอะขึ้นครับมีตัวละครเยอะขึ้นมีอะไร ให้ว้าวตลอดเวลาครับผมทุกๆแบบห้านาทีเลยว้าวตลอดแน่นอน
พูดขนาดนี้เป็นความหวังของช่องแล้วนะ
<laughs>
ละครเย็นเขากำลังมานะ
กด กดดันแล้วเนี่ย
แสดงว่ามันก็ต้องแบบว่ามีเตรียมแต่ว่าถ้ามันดีมันก็ต้องมีถ่ายต่อเรื่อยๆใช่ไหมหมายถึงอะเพิ่มตอน
ก็อาจจะมีครับ ต้องดูว่าทันไม่ทันเพราะว่า ซี จี เยอะมากจริงๆครับ มีสลิงด้วยมีแอคชั่นเยอะมากครับผม
แต่เราก็พร้อมตลอดเนาะ
พร้อมครับ ร่างกายต้องพร้อมตลอดครับ
ถามไม่ถอดเสื้ออีกเหรอ
ไม่ เออ
อ่ะจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็คาดว่าน่าจะกลางปีนี้ครับผมของไลลาภาคสองนะครับ
โอเค
ได้ครับ ขอบคุณครับ